อุปวัฏยุงสุขิโน เขมิโนโหตุสัพเพสัต ภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานาโพตาทิตาสาวา วราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหัง มาชิมาราสกา อนุกทุราทิน วาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเว วาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเพทนาติมันเย ตจินางกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญาณัญญมัญญาสตุขมิชัยยมาน ยถานิยามปุตังอายุสาเอกปุตตมโนราเคเอวัมปิสาภภูเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโรกัสมิงมา ภาวะเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยันจะอสัมภาทาอเวรัง ติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตามิน เอตังสติงอทินเทยพระมะเมตังวิหารังอิทัม ปุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยยเค นะหิชาตุกาปสยยังปุณเรติติ ปาเคหิเมเมตังเมตัง ปะเทหิเมชาพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกัน โคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมจะตังเมตังปะ ทะเกหิเมจะโตปะเทหิเมเมตังเมตังภะ หิเมมามังอปาทะโกหิงสิมา หิงสิทิปาทะโกมามังจะโตปะโทหิง มังหิงสิภาหุปะโทสัพเพ ตาสัพเพปานาสัพเพภู จะเกวลาสัพเพภาทรานิปัน ตุมากินจิปาปมาคมาอัปปมาณ พุทโธอัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆปมาณวัน นิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปฏิโอนนา ปิสรโพโมสิกากตาเมรังกตาเมปริตตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานัง สัมพุทธานัง เกสีลคุโนสัจจังโสใจยโนทยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมโนตรังอาวันจิตวา มาภรังสริตวาโปภะเกชิ สัจจะพลมวาสายสัจกิริยมกาสหังสันติปัคขาอปัตตนา ติปาทาอวันจนามา ปิตาจนิขันตาชาตเวทปฏิกรรมสหสัจเจ ไมหังมหาปัจฉลิโตสิขีวาเชสิโสรสกริ นิโอทกังปัตตวายถาสิขีสัจเจนะเม
สโม
นาทิเอสาเมสัจจปารมีติ
ปาติมังยาม
ปิชาเนหิปทมังอิติวันนิตังการิตังมาชิมาราเมจุนเนหิปทุมาณตังทีปัง ทังปฏิทันจะชนานังอาทสาทกังทีปทุ ทิสกาเรเนตวาปุชยา อิจิตังปฏิตังไมหังขีปะเมวะสมิจตุ
อันธรรมยัง หาสีตาปัจเวคณาปาทังมนามาเส
อัจฉมยาอปัจจเวคิตวายังจีวรังปริพุตังตังยาวาเทวาสิตาสะปฏิฆาตายาโอนหาสะปฏิฆาตายาตังสมากสวาตาตปสิริงสัพพสัมภาสานังปฏิตายา ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนาทัง อัจฉมยาอปจเวคิตวายโยปินทปาโตปริพุตโต โสเนวาทวายนามัทายนามันดนายนาวิภูสนายา ยาวาเทวาอิมัง
กายา
ทิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหัง มินาวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนาวาจตาจะภาสุวิโรจาติ อาจมยาอปจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตังตังยาวาเทวาสิตาสาปฏิฆาตายาโอนหาสาปฏิฆาตายา ทังสมากสวาตาตปสิริงสัพพสัมสานังปฏิฆาตายายาวาเทวาอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสันลานาลามาทัง อาจจมยาอปจเวคิตวายโยคิลานาปัจจยเพสาชปริขาโรปริพุตโต โสยาวาเทวาอุปานานังวยา เวทนานังปฏิฆาตายาอาพยาปัจจปรมตายาติ
อันธรรมยังอุทิสนาทิทานาคาทายโยปนามะเส
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัจจยาโกนุตตราอาจาริโยปการาจามาปิตาใจตากาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาโกนาวันตานาราปิจาพระมาลาจาอินทาจาโลก ราชเทวตายาโมมิตามานุสาจามาชาตาเวริปิจาสพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตนิเมสุขังจติวิทังเทนตุกิปปเปทาโวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจาขิปะสุระเพเจวตัน
อุปาทานัง
ทานังเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพานาโตมะนาสันตุสัพพทาเยวายาถาชาโตภะภะ เวอุโชจิตังสติปัญญาสันเลโขวิริยัมหินามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุนวิริเยสุเมพุทธาธิภาวโรนาธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกาพุทธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมา สวันทามิพันเตสัพพังอปรั ทังคมัทเมพันเตมยากตังปุญญาสามินาอนุโมทิตาพัง มินากตังบุญญังไมหัง พังสาธุ สาธุ อนุโมทามิ